ตุรกีได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสองทวีปที่มีดินแดนอยู่ทั้งในยุโรปและเอเชีย เป็นประตูเชื่อมต่อสองทวีปที่มีศิลปะวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั้นกลับมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวและน่าทึ่งในดินแดนของตุรกี Abdulthaitube จะพาคุณไปท่องในดินแดนสองทวีป ไปชม 10 สถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามและน่าทึ่งที่สุดในตุรกีกันครับ 1. มหาวิหารเซนต์โซเฟีย หรือฮาเกียโซเฟีย ฮาเกียโซเฟีย หรือในภาษาตุรกีเรียกว่าอายาโซเฟีย มาจากภาษากรีก แปลว่าสติปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลาง สร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิจัสติเนียน แห่งจักรวรรดิไบเซนไทน์ ตั้งอยู่ในกรุงคอนสแตนติโนเปิล หรือปัจจุบันคืออิสตันบูล ฮาเกียโซเฟียมีอายุราว 1,500 ปี เริ่มก่อสร้างในปี 532 แล้วเสร็จในปี 537 เป็นการสร้างขึ้นแทนที่โบสถ์แห่งเก่าที่ถูกไฟไหม้ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของฮาเกียโซเฟีย จักรพรรดิจัสติเนียนทรงคัดเลือกนักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ชื่อดังแห่งยุคให้มาร่วมออกแบบก่อสร้าง คัดสรรวัสดุก่อสร้างชั้นเลิศจากทั่วอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นเสาสไตล์กรีกจากมหาวิหารอาร์ทิมิส หินขนาดใหญ่จากอียิปต์ หยกเขียว หินดำ และหินเหลืองจากแหล่งผลิตชั้นเลิศ ใช้แรงงานกว่า 1,000 คน ก่อสร้างสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ล้ำค่า เป็นเพชรน้ำเอกแห่งอาณาจักรไบเซนไทน์ ฮาเกียโซเฟียเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์มากว่า 900 ปี เห็นได้จากลักษณะการก่อสร้างหลังคาโดมขนาดใหญ่ ที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับ 4 ของโลก ภายในประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องโมเสก กระจกสี หรือโลหะมีค่างานศิลปะส่วนใหญ่ผูกพันกับศาสนา เช่นภาพโมเสกพระเยซูและพระแม่มารี ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับภาพของทูตสวรรค์และอัครสาวก แต่เมื่อจักรวรรดิออตโตมันเข้ายึดครองกรุงคอนสแตนติโนเปิล อาณาจักรไบเซนไทน์ล่มสลาย ฮาเกียโซเฟียก็กลายเป็นสุเหร่า มีการเพิ่มสิ่งก่อสร้างที่จำเป็นสำหรับศาสนาอิสลาม และงานศิลปะที่งดงามในแบบอิสลามกลายเป็นการผสมผสานกันระหว่างสองศาสนาที่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง ช่วงปี 1935 ฮาเกียโซเฟียกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 ประธานาธิบดีแห่งตุรกีประกาศให้ฮาเกียโซเฟียกลับเป็นมัสยิดอีกครั้ง ชาวมุสลิมสามารถเข้าไปสวดภาวนาได้เป็นครั้งแรกในรอบ 86 ปี และความยิ่งใหญ่ของฮาเกียโซเฟียทำให้ในแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากกว่า 3.4 ล้านคน กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของตุรกี 2. สุเหร่าสีน้ำเงิน มัสยิดสุลต่านอาเหม็ดมีอีกชื่อที่รู้จักกันดีว่าสุเหร่าสีน้ำเงิน เพราะภายในตกแต่งด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน วาดลวดลายดอกไม้ที่อ่อนช้อยและงามสง่า มัสยิดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่ 1 แห่งจักรวรรดิออตโตมัน สร้างแล้วเสร็จในปี 1616 เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นภายใต้แนวคิดที่ต้องการให้เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่สะท้อนถึงความเป็นอิสลามได้อย่างชัดเจน ทั้งหอคอยสูง 6 ต้น โดมที่มีระเบียงล้อมรอบกลางมัสยิด มีหลุมศพของราชวงศ์ นอกจากนี้ยังมีสถานพยาบาล โรงเรียนสอนศาสนา ห้องสมุด ห้องอาบน้ำ โรงครัว และสถานที่พักของประชาชน สุเหร่าสีน้ำเงินตั้งอยู่ใกล้ฮาเกียโซเฟีย ปัจจุบันยังถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา แต่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ในช่วงที่ไม่มีการประกอบพิธี 3. พระราชวังโทพคาปี หลังจากสุลต่านเมเมตที่ 2 หรือเมเมตผู้พิชิต ยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลไว้ได้แล้ว ทรงมีพระประสงค์จะให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรออตโตมัน จึงโปรดให้สร้างพระราชวังโทพคาปีขึ้น ภายในเนื้อที่เกือบ 700,000 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 5 โซนหลัก ส่วนที่สำคัญคือประตูแห่งความสุข ซึ่งเป็นทางเข้าสู่พระราชฐานชั้นใน สงวนไว้สำหรับองค์สุลต่านเท่านั้น เป็นทางนำไปสู่ฮาเร็ม อันเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของสุลต่าน พระราชินี นางสนม และราชวงศ์ ปัจจุบันพระราชวังทบคาปีเป็นสถานที่จัดงานรับรองของรัฐ และเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่เก็บสมบัติอันล้ำค่ามากมาย รวมทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอิสตันบูลอีกด้วย 4. ฮิปโปโดรม จัตุรัสสุลต่านอาเหม็ดหรือฮิปโปโดรม ในอดีตเคยเป็นลานแข่งม้าที่เก่าแก่ และเป็นศูนย์กลางของเมืองคอนสแตนติโนเปิลในยุคไบเซนไทน์ แต่ปัจจุบันเหลือเพียงเสาโบราณ 3 ต้น คือเสาโอเบลิสแห่งกษัตริย์เทโอโดเชียส เสารูปทรงสี่เหลี่ยมมีฐานกว้าง แล้วค่อยๆเรียวยาวขึ้นไปเป็นยอดแหลม เสางู เสาบรอนซ์แกะลวดลายงู 3 ตัวพันเกี่ยวกัน เป็นเสาแบบกรีกที่เก่าแก่ที่สุดในอิสตันบูล และเสาคอนสแตนติน เดิมเสานี้เคลือบด้วยบรอนซ์ แต่ในช่วงสงครามครูเสดได้ถูกศัตรูหลอมเอาบรอนซ์ออกไป ปัจจุบันเหลือเพียงแค่เสาปูนเท่านั้น 5. อุโมงค์เก็บน้ำเยเรบาตัน อุโมงค์กักเก็บน้ำโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินเมืองอิสตันบูลใกล้ฮาเกียโซเฟีย สร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิจัสติเนียน เพื่อใช้เป็นที่กักเก็บน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในพระราชวัง ในยามที่เมืองถูกข้าศึกปิดล้อม อุโมงค์แห่งนี้จุน้ำได้ถึง 80,000 ลูกบาศก์เมตร เป็นน้ำที่ส่งผ่านท่อมาจากแหล่งน้ำที่อยู่ห่างออกไป 20 กิโลเมตร ใกล้ทะเลดำ ทางเข้าอุโมงค์เก็บน้ำแห่งนี้เป็นเพียงอาคารเล็กๆ แต่เมื่อเดินลงบันไดไปอย่างต่อเนื่องความยิ่งใหญ่อลังการจะค่อยๆเผยโฉมออกมา เสาค้ำยันหลังคาศิลปะแบบคอรินเทียนของโรมัน 336 ต้น สูงต้นละ 9 เมตร เรียงรายเป็น 12 แถว นอกจากนี้ยังมีเสาเมดูซ่า 2 ต้น ที่ดูด้านบนแล้วจะคล้ายเสาทั่วไป แต่ด้านล่างส่วนฐานสลักเป็นรูปนางเมดูซ่า ปีศาจสาวมีผมเป็นงู โดยเสาหนึ่งจะเป็นเมดูซ่ากลับหัว และอีกเสาเมดูซ่าจะหันหัวตะแคงขวา เพื่อไม่ให้เมดูซ่ามองใครแล้วคนนั้นจะกลายเป็นหิน แต่ให้เฝ้าดูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ตลอดไปนั่นเอง 6. พระราชวังโดมาบาเช่ พระราชวังหินอ่อนแห่งนี้สร้างขึ้นตามศิลปะแบบตะวันออกผสมผสานกับตะวันตก ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลมามาราในช่องแคบบอสฟอรัส บนฝั่งทวีปยุโรป พระราชวังแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่ประทับของสุลต่าน 6 พระองค์ รวมทั้งกาลิบองค์สุดท้าย และหลังจากเปลี่ยนเป็นระบบสาธารณรัฐแล้ว พระราชวังแห่งนี้ยังกลายเป็นที่พำนักชั่วคราวของมุสตาฟาเคมาน หรืออัตตาเติร์กผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐตุรกี และประธานาธิบดีคนแรกของตุรกี ได้พำนักชั่วคราวอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้ 4 ปี และยังเสียชีวิตที่นี่ด้วย จนกระทั่งปี 1949 จึงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์พระราชวังให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมได้ ไฮไลท์ของพระราชวังแห่งนี้อยู่ที่โคมไฟแชนเดเลียของขวัญจากอังกฤษทำจากแก้วคริสตัลขนาดใหญ่ที่สุดในโลก หนักถึง 5,000 กิโลกรัม ประดับดวงไฟ 750 ดวง และยังมีพรมทอมือผืนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระราชวังโดมาบาเช่มีห้องทั้งหมด 285 ห้อง ตัวอาคารสร้างด้วยเสาหินทั้งหมด ถือเป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศตุรกี 7. ปราสาทปุยฝ้าย ปามุคคาเล่ ปามุคคาเล่ในภาษาตุรกีหมายถึงปราสาทปุยฝ้าย ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของตุรกีที่ไม่ควรพลาด ปามุคคาเล่เกิดจากตะกอนของหินปูนที่ทำปฏิกิริยากับอากาศจนจับตัวแข็งกลายเป็นแอ่ง และมีธารน้ำแร่ใต้ดินไหลล้นออกมาจนเป็นแอ่งคล้ายกับน้ำตกลดหลั่นกันไปตามภูมิประเทศ กลายเป็นประติมากรรมจากฝีมือธรรมชาติที่สวยงามแปลกตา นักท่องเที่ยวนิยมไปเล่นน้ำกันในหน้าร้อน แต่ในฤดูใบไม้ผลิก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะไปเยือนปามุคคาเล่เช่นกัน เพราะจะเป็นช่วงที่น้ำล้นขึ้นแอ่ง และนักท่องเที่ยวก็ไม่มากเท่าหน้าร้อน ปามุคคาเล่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมโดยยูเนสโกในปี 1988 8. เมืองโบราณเอฟิซุส เมืองโบราณเก่าแก่ก่อนยุคคริสตกาลแห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นมหานครแห่งแรกและแห่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย เป็นเมืองในสมัยกรีกโบราณที่เคยรุ่งโรจน์และใหญ่เป็นอันดับสองของจักรวรรดิโรมัน รองจากโรม ปัจจุบันเมืองโบราณเอฟิซุสอยู่ในเขตจังหวัดอิชเมียร์ของตุรกี และยังทิ้งร่องรอยความยิ่งใหญ่ของสุดยอดสถาปัตยกรรมอันเลื่องชื่อในยุคนั้น เช่นห้องอาบน้ำแบบโรมันโบราณ วิหารแห่งจักรพรรดิเฮเดรียน โรงละคร ที่สำคัญคือหอสมุดเซลซุส หอสมุดประจำเมืองที่ได้ชื่อว่าใหญ่เป็นอันดับ 3 ในสมัยโรมัน ถือเป็นสุดยอดงานสถาปัตยกรรมและศิลปะในแบบเฮเลนิสติก ซึ่งเป็นยุคทองของงานศิลปะของกรีก อาคารห้องสมุดมี2ชั้น มีรูปปั้นเทพี4องค์ คือเทพีแห่งปัญญา เทพีแห่งความรู้ เทพีแห่งความดี และเทพีแห่งความคิด ในปี 2015 องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้เมืองเอฟิซุสเป็นมรดกโลก 9. คัปปาโดเกีย คัปปาโดเกียตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอนาโตเลีย บริเวณตอนกลางของประเทศตุรกี เป็นพื้นที่ที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเออร์ซิเยส และภูเขาไฟฮาซานเมื่อกว่า 3 ล้านปีที่แล้ว ลาวาและเถ้าถ่านจำนวนมากทับถมกันเป็นแผ่นดินชั้นใหม่ขึ้นมา ถูกกระแสน้ำ กระแสลม ฝนและแดด และหิมะกัดเซาะ จนเกิดเป็นภูมิประเทศที่งดงามแปลกตา เต็มไปด้วยหินรูปร่างต่างๆ ดูคล้ายกับดินแดนในเทพนิยาย ในปี 1985 ยูเนสโกประกาศให้คัปปาโดเกียเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมแห่งแรกของตุรกี รวมทั้งยังเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งที่นักท่องเที่ยวมักมาขึ้นบอลลูนเพื่อชมทัศนียภาพอันงดงามเบื้องล่างกันครับ 10. นครใต้ดินไคมากรี ในคัปปาโดเกียมีนครใต้ดินมากมายถึงกว่า 40 แห่ง หนึ่งในนั้นคือนครใต้ดินไคมากรี เมืองใต้ดินที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่สุด เมืองใต้ดินไคมากรีเกิดจากการขุดเจาะพื้นดินลงไปกว่า 10 ชั้น เดิมใช้เป็นที่หลบภัยจากศัตรู ชั้นล่างสุดมีความลึกถึง 85 เมตร ภายในเมืองใต้ดินไคมากรีจะแบ่งออกเป็นห้องๆ เช่น ห้องโถง ห้องน้ำ ห้องถนอมอาหาร ห้องครัว โบสถ์ คอกสัตว์ ทางหนีฉุกเฉิน และเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรหลายหมื่นคนในสมัยนั้น ปัจจุบันนครใต้ดินไคมากรีเป็นพิพิธภัณฑ์ถ้ำธรรมชาติใต้ดิน เปิดให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินแบบคนโบราณ